สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศและเหตุการณ์รอบโลกประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคมถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องครับวันนี้ครับพี่น้องยังคงจำเป็นครับต้องป้องกันตัวของท่านเองนะครับท่านรู้จักต้นท่านต้องรู้จักการป้องกันตัวของท่านเองที่สำคัญครับคือการฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อยสี่เข็มนะครับแล้วก็ท่านยังจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่ถูกต้องนะครับเมื่อท่านเข้าไปในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกหรือมีคนหนาแน่นนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ท่านมีอาการท่านต้องรีบไปตรวจนะครับว่าเป็นโควิดไหมเพราะถ้าท่านทราบ ตั้งแต่เนิ่นๆท่านจะมียารักษาแล้วก็จะไม่เสียชีวิตครับนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับ การระบาดของ covid-19 เวลานี้นะครับระดับรอบโลกครับก็อยู่ในระดับที่คงที่นะครับคือระดับประมาณ ห้าแสน รายต่อวันนะครับแล้วก็การเสียชีวิตครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อย รายต่อวันเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย รายต่อวันนะครับ การแพร่ระบาดในขณะนี้ถือว่าไม่เป็นระลอกใหม่แต่เป็นการที่เพิ่มมีเพิ่มมีลดจากปัจจัยเสี่ยง ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับยังคงเป็นการระบาดที่เกือบจะเป็นการระบาดที่ เป็นการระบาดตาม ปกติคล้ายๆไข้หวัดใหญ่นะครับมีการขึ้นมีการลงบ้างตามปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นส่วนการระบาดระลอกใหญ่ๆไม่มีนะครับ เพราะอะไรครับมาดูต่อครับมาดูต่อเราจะเห็นว่าการระบาดขณะนี้นะครับศูนย์กลางการระบาดอยู่ในซีกเอเชียตะวันออกครับโดยเฉพาะยิ่ง ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ นะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าแต่เดิมมาในระยะ สี่ห้า เดือนมานี้ญี่ปุ่นเป็นอันดับต้นๆของการระบาดครับคือมีการระบาดระดับ หนึ่งแสน รายขึ้นไปนะครับถึง สองแสน รายนะครับอันดับที่สองก็คือเกาหลีใต้ครับ จะลดลงประมาณครึ่งหนึ่งของญี่ปุ่น ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น รายต่อวันนะครับส่วนประเทศที่เคยมีการระบาดนะครับในยุโรปในอเมริกาสหรัฐอเมริกาครับลดลงครับลดลงเหลือระดับประมาณสหรัฐอเมริกาเหลือประมาณ สี่ถึงเจ็ดถึงหกหมื่น รายต่อวันนะครับในยุโรปครับลดลงเหลือ สองถึงสามหมื่น รายต่อวันนะครับทีนี้มาดูต่อครับกับมีประเทศในอเมริกาใต้บางประเทศครับกับเพิ่มขึ้นมาเช่นประเทศบราซิลนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับเหตุการณ์ในอาเซียนนะครับก็อยู่ในระดับที่คงที่แล้วก็ลดลงอย่างช้าๆนะครับซึ่งในกลุ่มอาเซียนนี้ยังไม่มีประเทศใดที่ยังน่าเป็นห่วงนะครับกับมีการลดลงเป็นลำดับนะครับที่มาดูต่อครับมาดูต่อถึง ทราบแล้วนะครับการระบาดของโรคอยู่ในลักษณะที่คงที่แต่นี่จีนครับ จีนกลับมีการระบาดที่เพิ่มขึ้นนะครับการระบาดที่เพิ่มขึ้นเป็นเพราะว่าหลังจากเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมเป็นต้นมานะครับประเทศจีนได้ปรับเปลี่ยนนโยบายจากอยู่จากโควิดเป็นศูนย์มาเป็นให้ประชาชนอยู่กับโควิดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น เริ่มแรกจีนได้ประกาศมาตรการผ่อนคลายต่างๆครับเช่นตั้งแต่ไม่มีการล็อกดาวน์นะครับประชาชนสามารถจะกักตัวเองที่บ้านได้เมื่อมีอาการไม่มากนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแสดงผลการตรวจเชื้อเมื่อเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆครับทั้งหมดนี้ทำให้มีการระบาดอย่างรวดเร็วนะครับ การระบาดอย่างรวดเร็วในจีนขณะนี้ ยังโชคดีครับเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนโดยเฉพาะยิ่งจีนครับมีสายพันธุ์กลายพันธุ์ของโอมิครอนนะครับที่เป็น บี เอฟ จุดเจ็ด นะครับซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ของ บี เอ จุดห้า พวกนี้ครับจะมีอาการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีอาการสูญเสียน้อยนะครับน้อยกว่า สายพันธุ์อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้มีการจีนครับมีการระบาดอย่างรวดเร็วและมีการสูญเสียไม่มากนักนะครับจะดูครับดูค่าจากการติดต่อนะครับที่เรียกว่า อาร์ ศูนย์ นะครับหรือ อาร์ ศูนย์ นะครับจะติดต่อจากคนหนึ่งคนไปได้สิบคนถึงสิบเก้าคนก็จะเห็นว่ามากกว่าเดลต้าถึง สองถึงสาม เท่านะครับแต่ว่าอาการไม่รุนแรงเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าขณะนี้จีนจะมีการติดต่อเป็นอย่างมากนะครับโดยคาดว่าครับอีกไม่นานนะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ถัดไปนี้ก็จะมีคนจีนติดเชื้อ ประมาณวันละ ยี่สิบห้า ล้านรายทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้จีนก็เป็นประเทศใหญ่ซึ่งมีประชากรถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับการติดต่อโดยอัตราขนาดนี้ก็ทำให้จีนจะมีการแพร่ระบาดมากทีเดียวนะครับแต่เป็นที่โชคดีครับ ผลของการเสียชีวิตน่าจะมีไม่มากนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วเป็นโอมิครอนสายพันธุ์โอมิครอน บี เอฟ จุดเจ็ด นะครับจะมีการเสียชีวิตไม่มากซึ่งเป็นช่วงจังหวะที่พอเหมาะกับจีนพอดีนะครับแล้วก็ในการที่จีนมีการติดเชื้อขนาดถึง ยี่สิบห้า ล้านรายต่อวันนะครับแต่ก็จะแลกกันด้วยคนจีนจะมีภูมิต้านทานต่อโควิดสูงอีกไม่นานครับใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ แทบทั้งประเทศจีนจะมีภูมิต้านทานสูงมากครับนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปนะครับส่วน การระบาดในเที่ยวนี้ครับเป็นการทดสอบอะไรกับจีนครับเป็นการทดสอบถึงระบบสาธารณสุขของจีนที่จะมีการปกป้องประชาชนได้อย่างไรนะครับแล้วก็เป็นการแสดงถึงประสิทธิภาพของวัคซีนที่ผลิตในจีนว่าจะมีประสิทธิภาพดีเพียงใดนะครับรวมทั้งการป้องกันตัวเองของประชาชนจีนว่าทุกคนมีวินัยที่ป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างไรนะครับแต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวที่แสดงให้เห็นถึงภัยคุกคาม นอกจากจะมีการแพร่ระบาดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูต่อครับหลังจากนี้ไปอีกนะครับคือปีหน้าครับแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจีนก็จะเลิกเลิกมาตรการต่างๆเพิ่มขึ้นอีก โดยจะปรับเปลี่ยนให้จีนเปิดประเทศนะครับโดยมีการยกเลิกการตรวจเชื้อเมื่อเดินทางเข้าประเทศนะครับ ผู้ที่เดินทางเข้าประเทศก็ต้องแสดงผล ไม่มีโควิดอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับอย่างน้อยจำนวนหนึ่งก่อน มาถึงประเทศจีนนะครับแล้วก็จะไม่มีการกักตัวนะครับก็จะให้ขณะนี้ทำให้คนจีนเดินทางออกนอกประเทศเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศระดับต้นๆที่จีนจะเดินทางออกมามาเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยครับ เดือนมกราคมเป็นต้นไปจีนจะเปิดประเทศนะครับคนสามารถจะเข้าจีนได้ง่ายคนจีนก็จะออกจากประเทศได้ง่ายเข้าประเทศตัวเองก็ได้ได้ไม่ยากนักนะครับเพราะฉะนั้นการระบาดขณะนี้นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์โอมิครอน บี เอฟ เป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์ บี เอฟ จุดเจ็ด ก็จะแพร่ระบาดไปในประเทศอื่นๆด้วยนะครับทำให้มีบางประเทศครับจำเป็นจะต้องเอ่อตรวจนะครับตรวจโควิดก่อนเข้าประเทศนะครับได้มีการมาตรการต่างๆครับเช่นประเทศอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีใต้อิตาลีและไต้หวันประเทศไทยเรายังไม่มีมาตรการเหล่านี้นะครับ อังกฤษก็ไม่ไม่มีมาตรการเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นอย่างมากในเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นะครับแล้วเราก็จะเห็นจีนว่าจีนจะเป็นอย่างไรประชากรจะมีภูมิต้านทานกันเป็นอย่างไรจะมีการเสียชีวิตเท่าที่คาดการไว้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เป็นเวลาที่น่าสนใจมากที่จะติดตามครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องคนไทยครับเมื่อมีคนจีนเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยมากขึ้นเราจำเป็นต้องป้องกันตัวเองมากขึ้นอย่าลืมนะครับอันดับที่หนึ่งท่านต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสี่เข็ม นะครับและประการที่สองครับท่านป้องกันตัวของท่านเองถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกต้องสวมหน้ากากเว้นเว้นระยะห่างให้ดีนะครับพี่น้องครับจำเป็นต้องช่วยกันป้องกันนะครับเพราะคนจีนน่าจะทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับส่วนการระบาดของไทยเราเองนะครับดีขึ้นเป็นลำดับครับจากการที่มีการแพร่ระบาด มีคนติดเชื้ออยู่ในโรงพยาบาลนะครับจากเจ็ดร้อยรายลดลงมาเหลือหกร้อยรายห้าร้อยรายขณะนี้นะครับเหลือเพียงสี่ร้อยสิบสี่รายต่อวันนะครับส่วนการเสียชีวิตนะครับก็ลดลงครับจากระดับสิบเก้ารายนะครับลดลงมาเหลือสิบหกรายวันนี้ลดลงมาเหลือสิบสองคนต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยดีขึ้นเป็นลำดับครับแต่ต้องระวังนะครับอย่าลืมตั้งแต่เดือนหน้าถ้ามีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากเราต้องป้องกันตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะครับเราจำเป็นครับการ การฉีดวัคซีนเรายังคงไม่มากนักนะครับทางราชการก็ได้เพิ่มจะเพิ่มที่ฉีดวัคซีนให้ได้มากขึ้นนะครับแต่ขณะนี้พี่น้องครับพี่น้องสามารถจะใช้โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนัดหมายในการฉีดวัคซีนได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับสี่เข็มนะครับ แต่นี่มาดูครับมาดูลักษณะสายพันธุ์กลายพันธุ์ของโลกในวันนี้นะครับยังโชคดีนะครับที่ว่าการกลายพันธุ์ของ COVID-19 ในโลกนี้ยังเป็นการกลายพันธุ์อยู่ในโอมิครอนนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโอมิครอน บี เอ จุดห้า บี เอ จุดสอง นะครับที่มาดูครับในสหรัฐอเมริกาครับมีสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับคือสหรัฐอเมริกาก็จะมี บี คิว จุดหนึ่ง บี คิว จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็มี เอ็กซ์ บี บี นะครับแล้วก็เดิมเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์โอมิครอน บี เอ จุดห้า นะครับ บี เอ จุดห้า ได้ลดลงไปเรื่อยๆทดแทนด้วย บี เอ จุดหนึ่ง และ บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแต่ขณะนี้ครับ เอ็กซ์ บี บี ได้ขยายพันธุ์มากขึ้นนะครับแล้วคาดว่าจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ไปเบียดสายพันธุ์อื่นครับ บี เอ จุดหนึ่ง บี เอ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามดูให้ดีครับสหรัฐอเมริกาก็จะมี เอ็กซ์ บี บี ซึ่งกลายพันธุ์มาจาก บี เอ จุดสอง นะครับแล้วตัวนี้ครับมันจะหลบภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับภูมิคุ้มกันต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นการ ติดเชื้อมาตัวนี้จะหลบ เอ็กซ์ บี บี จะหลบภูมิคุ้มกันอีกน่าจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นครับติดตามกันต่อไปนะครับในสหรัฐอเมริกาครับส่วนในประเทศจีนครับเรียนให้ทราบแล้วเป็น บี เอฟ จุดเจ็ด นะครับเป็นส่วนใหญ่ครับยังไม่มีอันตรายมากแต่จำเป็นครับต้องระวังระวังสายพันธุ์กลายพันธุ์อื่นๆด้วยขณะยังไม่มีรายงานมากกว่านี้นะครับถ้าเป็นกลายพันธุ์ระดับ ของโอมิครอน บี เอ จุดห้า ก็จะไม่มีอาการรุนแรงเช่นนี้แต่ถ้าเผื่อเมื่อไหร่เป็นตัวอื่นอันนั้นนะครับพี่น้องคอยจับตาเฝ้ามองระวัง การกลายพันธุ์ของจีนให้ดีแล้วกันนะครับส่วนประเทศไทยเรานะครับ ยังไม่มีรายงานหลังจากวันที่ สองธันวาคม มาอีกนะครับเราพบว่าเรามี บี เอ สองจุดเจ็ดห้า มากขึ้นครับซึ่งมันก็สามารถจะหลบภูมิคุ้มกันได้ดีพอสมควรนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับเรา บี เอ จุดห้า ก็ลดลงเป็นลำดับครับขณะนี้นะครับหลายประเทศครับก็ได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งจีนและฮ่องกงนะครับแต่ในขณะเดียวกันมีหลายประเทศครับที่พยายามจะมีมาตรการที่จะป้องกันการระบาดของนักท่องเที่ยวที่มาจากเมืองจีนนะครับเช่นประเทศอินเดียประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับประเทศเหล่านี้ก็จะมีมาตรการต่างๆนะครับรวมทั้งอิตาลีด้วยนะครับอาจจะเป็นสหรัฐอเมริกาอีกประเทศหนึ่งซึ่งคอยเฝ้าระวังและป้องกันนักท่องเที่ยวจากจีนที่มีการติดเชื้อเข้าสู่ประเทศของตนเองนะครับมาดูกันต่อนะครับ ประเทศไทยเราครับมีรายงานว่าเราจะมีมาตรการที่ไม่ได้เข้มข้นเช่นนั้นเราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวได้แต่เราก็ต้องป้องกันตัวประชากรประชาชนชาวไทยของเราด้วยนะครับ เอ่อ เคยมีข่าวครับว่าอาจจะมีการฉีดวัคซีนให้นักท่องเที่ยวจีนก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ต้องติดตามมันดูกันดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่อย่าลืมครับพี่น้องครับพี่น้องต้องทำหนึ่ง ฉีดวัคซีนอย่างน้อยสี่เข็มสองสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างให้ดีเมื่อท่านเข้าไปในพื้นที่ที่ปิดหรือพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับแล้วก็ ในพื้นที่ต่างๆครับพี่น้องต้อง ช่วยกันป้องกันให้กลุ่มหกศูนย์แปดได้ฉีดวัคซีนให้ครบนะครับแล้วก็ทางกทมครับได้ขยายนะครับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนของกทมนะครับศูนย์เยาวชนดินแดงนะครับเสาร์อาทิตย์ครับยังฉีดทุกครั้งในเดือนมกราคมทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ทั้งจองและ walk in นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพี่น้องต้องทำอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเมื่อไหร่ท่านมีอาการทางเดินหายใจท่านต้องรีบตรวจ เอ ที เค ถ้าเป็นผลบวกนะครับรีบรักษาครับท่านจะได้ปลอดภัยจาก covid-19 จะได้ไม่เจ็บหนักจะได้ไม่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับถ้าท่านเป็นโควิดท่านจะรักษาอย่างไรขณะนี้ปีใหม่ก็ต้องใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านนะครับสามสิบบาทใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์แต่สามสิบบาทมีความคล่องตัวสูงครับบางคนสามารถจะใช้ร้านขายยาที่ร่วมมือได้นะครับใช้คลินิกเอกชนอบอุ่นนะครับ ใช้โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลที่เป็นหน่วยปฐมภูมินะครับเพราะฉะนั้นสามสิบบาทครับมีความคล่องตัวสูงนะครับสำหรับประกันสังคมก็ต้องใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของประกันสังคมของท่านเองนะครับแล้วก็ราชการก็ใช้โรงพยาบาลตามสิทธิ์ทั่วประเทศครับโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศของท่านนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับประเทศไทยเราได้ผลิตยาโมโนพิลาเวียเองได้แล้วนะครับก็ ก็จะมียาได้เพียงพอถ้าเมื่อไหร่ท่านติดโควิดนะครับท่านรีบท่านรีบวินิจฉัยแล้วรีบได้ยาซะนะครับในขณะเดียวกันครับเราก็มีวัคสเปรย์พ่นจมูกซึ่งไม่ใช่วัคซีนนะครับเป็นสเปรย์ที่พ่นจมูกที่ป้องกันการติดทางเดินหายใจนะครับจากคนอื่นมาสู่เราท่านจะต้องพ่นบ่อยๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ก็ท่านซื้อได้จากร้านขายยาขององค์การเภสัชกรรมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่น้องครับอีกไม่นานจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากขึ้นเราต้องป้องกันตัวมากขึ้นอย่าลืมนะครับอย่างเรียนให้ทราบแล้วสี่เข็มนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มหกศูนย์แปดครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ